เอาแล้วเอาแล้วแรงขึ้นมาอีกแล้วบางลมโนเวตเริ่มแรงขึ้นมาแล้ว
รัตพงศ์บุรบาลตองสามขึ้นก่อนเลยจักรพลเทเลอร์จักรพลเทเลอร์ขึ้นไปแล้วตามไปด้วยพจธรทีมเที่ยงมุชเวศจัดให้นี่คือ1กับ2ครับ1กับ2ไปดูเจ้าอ้ำปาจีนครับแม่มา
มากันอย่างสวยเลยทีเดียวเจ้าอัมปราจีนวันนี้มาแรงเลยทีเดียวไม่รู้ว่ามาซ้อมวันไหนกันวันนี้แรง เอาว่า ยิงได้ยิงกันสนามนี่โอ้โห 7.07ครับ ฝีไม้ลายมือแต่ละคนนั้นชั้นแนวหน้าของพิธีกรออกเลยทีเดียว รุ่นนี้เป็นในรุ่นของบางลมโนบิดครับ ส่วนในรุ่นต่อไปรถสูง 50 ซีซีอายุไม่เกิน 9 ปีแรงโมโตเตรียมตัวให้พร้อม มาวันนี้เจ้าอัพสปีดตัวขึ้นไปอยู่อันดับที่ 1เลยทีเดียว
หัวใจ
เริ่มหนีขึ้นไปแล้วเริ่มหนีขึ้นไปแล้ว
จากรายการเจ้าอ้ำปาจีนมันขึ้นซ้อมอยู่นี่กำลังติดสั่งเฮ้ยไม่ใช่ ติดรถ ติดไม่ใช่แถวนี้ไม่ใช่ติดสั่งขอไปด้วยรัตพงศ์บุรบาลขึ้นมาแล้วตามไปด้วยพจธรติดเที่ยงเจ้าบอสครับที่3ต้องเป็นอ้ำธนาพลอันอันดับที่4ต้องเป็นราชวัฒน์โบอันดับที่5ที่6
และตามด้วยสรรัตน์บอกกล่อม
โอ้ยราชบุตรเผยเข้าไปเกือบม้วยเลย ขอให้ทำได้ดีครับผู้ชมครับนี่ยังมีนวพลเอกอ้นด้วย711จากน้องทรายเถื่อนครับออกไปแล้ว1,000บอกไม่ไหวจริงๆครับ27มินิทองนัทพลน้อยหนุ่มเรียบปอป้าหัวใหญ่ครับเด็กหนุ่มฝีไม้ในมือดีเสียดายจริงๆครับมาแล้วผู้นำมาแล้ว333ครับชาโตโร่ระยองบุกเกิดก็มาแข่งกันครับ ไม่ได้มีแต่ของนวพลเที่ยง
ไปไม่รอดซะแล้ว83หัวเสียไปแล้วมาช่วยเข็นกันหน่อยแล้ว ขอบคุณเสียแท็กระยองนะครับที่มีอุปการะคุณในรุ่นการแข่งขันวันนี้ฝากจะไปเอาเงินไปเข้าที่ระยองใช่ไหมเอาเงินไปเก็บที่ เสียออฟ87มาพยายามขึ้นมาอยู่ที่6เสียออฟ87
เข้าเส้นชัยไปเรียบร้อย3 สนามช่างโดโดระยองจะเป็นคนเทน่า
117ครับ
117พุทธพงศ์นินเที่ยงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัชระ
เฮ้ 41 ครับ 9
ไอ้ณัฐนนท์ไปที่3ครับ
แล้วก็ 39
ที่4เอกราช ที่5 368
201 สรวิทย์บอก236
แล้วมี36ด้วย
211
211แบ็คนรก
ไอ้แม็ก
โอ้โหเกมพลิก อันดับ4ไปเป็น29